โนดยกไทยชนกับโนดฉลองศึก โนดยกไทยชนกับโนดฉลองศึก โนดยกไทยกับข้องในเขี้ยวปีปูนนะครับโนดยกไทยข้องในเขี้ยวปีปูน คู่นี้ชนกันสองล้านสองแสนบาทครับสองล้านสองแสนบาทครับถือว่าแพงที่สุดวันนี้ครับว่าในจอทีวีนะครับเป็นดำว่าในจอทีวี นี่คือโนดฉลองศึกเออเรื่อยจิงเหลนข้องในวีดบานเล่มวดใส่ครับ ขวดใส่น้ำไปไล่ตัวนะครับประมาณนี้ครับ เป็นดำนะครับจิงเหลนเป็นดำในจอทีวี
พร้อมแล้วครับไหลสนามครับยอดกว้างๆยอดสูงๆยอดยาวๆ จิงเหลนนี่เป็นดำนะยังไม่ต่อหัวยังไม่ต่อเขานะครับ
ดำวัวไส้แดงผีปูนะครับคนนี้
เอาละครับต่อหัวต่อเขาแล้วอาจารย์กับแดงแดงกับดำครับกับคู่นี้สองล้าน
ความมันที่สัมผัสได้
มีพวกหนักๆเลยเอ้ยลงวินาทีแรกขึ้นกันไปเลยแลกกันไปเลย
ปลายยอดแทงกันมัน
ความยานยอดยอด
นี่ปลายยอด ยอดยาวยอดยาวยอดเจอยอดยอดเจอยอด นก
แล้ว เป็นรุ่นใหญ่แล้ว
นี่ ไม่มีใครยอมใครกัน คนเชียร์กันนุกคนแรกข้างนอกก็โอ้กันนี่วิว จำใจตัวนี้แทงโอ้ปี
ไอ้แดงเป่งเป่งโง่เป่งโง่
เออ
นี่ครับ
คนฟ้าครับรอยตื่นเต้นไหมกัน
ไม่ดูเลยจอไหนเลยเลยจออะไรในสนามนี้ นี่คือความมันที่เรานำเสนอให้ครับทางไอบีเอ็มสองสองสองนครศรีธรรมราช ตั้งยอด
ตัวดำวัวไรชนะที่บอลลอมาแล้วสองครั้งนะครับ
นี่เป็นโนดหลองศึกนะครับไอ้จิงเหลน แดงนี่เป็นโนดยกไทยครับของนายเขียวพิตูน
ท่านต้องฟังเสียงโอ้ครับ ติดจานซ้ำสองพันแลกกูนี้กูเดียวเกินคุ้ม
ว่าแหลกถึงมันก็คุ้มเลย ตั้งลำแรก หลายยอดกันสนุกครับสำหรับคู่นี้
นี่ ปลายยอดครับปลายยอดไฟดำ
น้องใส่มาพี่ใส่ไป
แค่นี้เดียว
อย่างขาวกันนี่
นี่ ดำกระโดนแดงกระโดนครับอยู่ที่ใครต้นว่าใครกันเนี่ย
นี่
นี
มาไป
่
ติดแล้ว
เทียบกันนกกับคนนี้นี่
เทียบกันได้แดงกับเร็วว่าแดงจ้าข้างกับประธานได้หรือไม่กับคู่นี้
นี่ ลงไป ใครที่ตั้งใจนี่จึงเล่น ชื่อนางลุยไม่เอา
บ้านเรานี่บอกว่าแน่นมาเจ็ดโนด
เออใช่จึงเล่นกันจังโอ้ก้องบานอยู่ไม่ไกลยังสนามนี่นะเด่น คนวัดไรนี่
วางไว้เลยครับน้องครับวางไว้เลยบัวไม่นิ่งนี่วางไว้เลย
นี่ เอ้ย เตะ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 เอา นี่
จังหวะตะวันปลายยอดเขาแหลมแหลม เล่นวันนี้
คู่นี้ไม่นกไม่รู้บอกคู่นี้นกก่อนปลักไว้ปลักข้างข้างนักแล้วไก่แดงก่อนก่อนข้างนักข้างนักเอา ข้างนัก สู้อันกลางสู้เอาเอา ข้างปลักได้ปลักไป ถูกไหม
ระวังลูกข้างแดงให้ดีนะระวังลูกข้างแดงให้ดีนะ
นี่นี่
เข้าไป โอโต้เข้ามานี่เจียวอะ
จากคีรีวงศ์ประวันนกหมาครับ ไข่แทงไข่แทงไข่ ปีปูนกระโต นี่
ผลักกันโต้ผลักกันตอบสนุกครับคู่นี้
นี่ นี่สายคว้าสายคว้าเลยครับปีปูน
อยากเห็นนี่
สายได้คว้าได้สายกระจับคว้ากระจับ กลับไปบ้านบอกขอไม่รู้ว่าตอนนี้นักว่ากันคว้าสาย
พี่ปูนนี่เป็นแดงนะโหนดหยกไทยของนายเขียวพี่ปูน โหนดฉลองศึกกับจิงเหลนของนายวิทย์บ้านแหลมกับหัวใจ นี่คือคู่สุดท้ายของในสนามและคู่สุดท้ายสำหรับการถ่ายทอดสดในวันนี้
พบกันไม่ต่อรือนะครับต่อรือ ต่อเจ้าเปรียบวัวนะครับวัวปลอมเปรียบปลอมจนมากันดีวันนี้มากๆครับตามที่อยู่แต่วันดามันครับไปแต่วัวหยวนนะครับเปรียบได้ช่องตะน้ำไล่ตะน้ำที่ว่าก็เปรียบกันแจงกันเข้ามาเราประกาศได้เปรียบ
ได้จับ
นี่ ดำก็ไม่กลัวนะ
อย่าลืมบัวแดงนี่ข้างหนักนะครับจะได้แล้วลูก
คู่นี้ตั้งแหลกทดแล้วควรจะดีวิธีแกวายกับบัน วายวายใช่อ่านอ่านทบอ่านต่างๆ ใช่ยังไงวะเจอตาย
ใหญ่
ไปเลยนั่งใจ ไปเลยนั่งใจก็ว่า ไทยแรกคนนี้ไม่ไม่นุกกับไม่รู้หรือบอกว่าเพื่ออะไรนะ
แฟนๆในเฟซนี่ไปบวกลบคูณหารกับบอสนะ
ตีหลังเล่ว่าคอยติดแล่เบน้อย
นี่ติดปีเดียวคุมเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งติดติดเลยครับกรองรุ่นเนี่ยมาคุมเลย
นั่นนะ ความรักเนี่ยเลย เอา
อ้าว
ลักไว้นี่นี่กลางปอนปอนปอนเดินกลาง นี่ จะไปไหมสู้ สู้ มันมันตานค้างมาอยู่มันตานค้างมาอยู่ มันอยากอีสู้แต่มันตานค้างมาอยู่ครับ ที่ยังสมศักดิ์ศรีเลยครับ แต่ควายแดงลูกค้างใหญ่ค้างนัก
นี่ครับแดงข้างหนักนะ บอกแล้วว่าข้างหนักนี่ ดำนี่กว่า เอาละครับต้องรอเวลาดูว่าจะสามารถเก็นดันปลั๊กไฟได้อีกครั้งหรือไม่นะจะเอาหรือไม่เอาครับต้องแข่งกับเวลาแล้วครับ หนึ่ง
ทำหน้าที่ก็มันดีมากๆเลยครับ
เอาละเปลี่ยนเข้าไปอีกทีนึง
มันยังอยากจะจนมันยังอยากจะจนแต่มันตานค้างไม่อยู่กับนั่นครับ ว่าลดคำไปแล้วครับ นี่ยังสู้ยังแต่งตัวได้ไหม
ยังสู้อยู่ ต่อหัวต่อเขาที่ยกขันน้ำอีกครั้งหนึ่งครับ
มันตุกแทงตีข้ากันนะครับมันยอมแล้วครับมันยอมแล้วครับยอมแล้ว
ยอมแล้วนะยอมแล้วก็แบบนี้ก็ กระโดดเข้าไปที่ขาหน้าด้วยอาจารย์
ครับ สุดยอด ของความความแพ้ครับมันจนดีก็ไม่อยู่ทำหรือแต่มันแพ้ครับไปด้วยนะครับจานดาวเทียมไอบีเอ็มไปด้วยครับ
บอกแล้วว่าข้างหนักนะครับเอาละครับสำหรับทำหน้าที่กันสองต้องทำหน้าที่แล้ว
เอาครับนาเดินนานต่อเลย